ป๋นคนเยียะ ลำ ลำบอดนะ โอ้ย เดี๋ยวแม่ก๊าก็ยิ้มเยอะเยอะเนาะ โอ้ เปิ้นถามว่าไปเฮียนตี้ไหนมา คือผ่อช่อง AJ แอนกับโจ๊กนี่นะครับผม เปิ้นจะมีก๋านอู้ภาษากำเมืองกั๋นนะผม
อ๋อ ไปเฮียนไปฮู้ได้เนาะ
ลำใบ้ลำบอดในตี้นี้นะครับผม ดีกรีของความอร่อยเนี่ย ก็ปริมาณว่าอร่อยมากๆ ครับผม อร่อยแบบขั้นเทพ
โอ้โห เทพหยัง
เทพแห่งนักชิมนะฮะ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ ใส่ต๋ำส้มไป โอ้โห นี่บอกได้เลยว่า เนี่ย ต๋ำส้มร้านดังตี้อำเภอสารภีเนี่ย เกยมาจีบไอ้โจ๊กเลยนะครับ
จีบไปหยัง ล้างถ้วย
ไปล้างถ้วยกับสับบักก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ สับบักก๋วยเตี๋ยวก็เป๋นนี่
เป๋น มาถามอะ
โอ้
มาถามนี่
ตะกี้มึงสับคนเดียว
คนโง่ไปยืนคนฉลาด
หาว่าสับบ่เป๋น
นี่นะผม นี่ผม ระหว่างก๋านกิ๋นต๋ำส้มตี้สับนะครับผม ด้วยมีดแล้วก็สไลด์แบบนี้นะฮะ กับขูดๆ เนี่ยนะครับผม ก็จะมีแบบสองอย่าง ถ้าแบบขูดๆ เนี่ยจะได้ความไฮโซ จ้ะ ความไฮโซหรูหรานะฮะ ครับผม แต่ถ้าเป๋นแบบนี้ได้ความเป๋นชาวบ้านติดดินนะผม แต่ว่ารสชาติแบบนี้อร่อยกว่า โอ้โห อู้ไปแล้วก็น้ำลายไหล เพราะว่าเส้นของมันนี่นะครับผม เวลาเฮาเคี้ยวเข้าปากนะครับ ความเป๋นเส้นมันเนี่ยจะจนแก้ม แบบนี้ ดิ้นไปดิ้นมาในปากเฮานี่นะครับผม ลำ
ต้องบอกว่าแบบนี้นะคะ ก๋านสับแบบจาวบ้านเฮาเนี่ย ก๋านเส้นมันใหญ่ มันน้อย มันยาว มันสั้นอย่างเงี้ย มันบ่เต้ากั๋นเวลาขบไปมันก็จะได้
มันบ่เต้ากั๋น
บางครั้งก็อันก็บาง บางอันก็หนา บางอันก็บ่ขบ บ่เล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่นะครับ
มีลูกเล่นหื้อเฮาขบได้
ทีนี้สายต๋าก็ไปเหลือบเห็นอย่างบางสิ่งบางอย่างในตู้กับข้าวนะพี่แอน
ค่ะ
ขอเสริมความสวยงามกับก๋านใส่นะครับผม
อันนี้คือเรียบร้อยโรงเรียนคุณโจ๊กแล้วเนาะ
ครับผม ก็คือก๋านใส่เม็ดถั่วลันเตาเข้าไปนะครับ บ้านอื่นเมืองอื่น เปิ้นร่ำเปิ้นรวย เปิ้นถูกหวยหลายงวดนะครับ เปิ้นซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาใส่นะครับ กระป๋องกระเปิงก็เป๋นปันนะผม แต่บ้านเฮานะครับก็ถูกเหมือนกั๋น ถูกเจ้ามือหวยจ๊อดไปนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาก็ใส่ได้แค่เม็ดถั่วลันเตาคั่วอันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ซื้อเปิ้นมาซาว ซื้อนักก็บ่ได้
ซื้อนักก็บ่ได้
บ่มีตังค์บ่เหลือซื้ออย่างอื่น
บ่ใจ้ มันเป๋นเคล็ดลับครับปี้แอน ก๋านซื้อมาอย่างนิดๆ น้อยๆ เนี่ย มันลดความเหม็นตัง
อ๋อ อันยัง เอาความเหม็นตังฝากไว้ก่อน กำหน้าไปซื้อก็ถุงเดิมนั่นเนาะ
เหม็นตังคือหยังครับ ภาษาเมืองวรรณกรรมวันนี้นะครับ กำว่าเหม็นตังนะครับเหม็นตังเป๋นกำนามนะครับผมใจ๊ฮ้องเรียกกลิ่นนะฮะ
ค่ะ จ้ะ
ว่ากลิ่นเหม็นหืน นะครับผม
โอ้ เหม็นหืน
เหม็นหืน
เหม็นตัง
เหม็นตังนะครับผม อย่างว่าใจ๊กับของกิ๋นนะครับผม แต่ถ้าว่าเสื้อผ้ามีกลิ่นสาบนะครับผม เฮาจะเปลี่ยนละ เปิ้นฮ้องว่ากลิ่นเหม็นส้ม นะครับ
บ่เหมือนกั๋นแต๊
บ่เหมือนกั๋นครับ แต่ถ้าเป๋นเรื่องอาหารนะผม ตี้มีกลิ่นของทอดนะครับ ตี้มันมีกลิ่นสาบกลิ่นอย่างเนี้ย ฮ้องว่าเหม็นตัง บ่ใจ้ก๊กมินตั๋งนะครับ เหม็นตัง มา นี่นะครับผม แล้วก็นี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวบอกแหมกำ วิธีก๋านทำต๋ำส้มนะครับ บอกแหมกำนะครับ สำหรับคนตี้เป๋นมือใหม่เหมือนไอ้โจ๊กนะครับผม ก็คืออันดับแรกนะครับ เอาหอมเตียม เอาพริกแดงนะผม จะลำตี้สุดก็เลยก็คือพริกแดงจินดา โขลกรวมกั๋นนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใส่ถั่วตัดนะครับผม หรือว่าถ้าบ่มีถั่วตัดก็ใส่น้ำต๋าลปี๊บ น้ำต๋าลมะพร้าวเข้าไปนะครับผม คนเข้าไปโคเลโคเลนะครับผม ถ้าเป๋นถั่วตัดก็ต๋ำหื้อมันมอกแหลก พอมันมอกแหลกแล้วเนี่ยใดต่อนะครับผม พอมันมอกแหลกแล้ว เฮาก็ซอยบะเขือส้มนะครับผม บะเขือส้มแล้วก็เอ็กแพลนต์ หรือว่าบะเขือแก่นน้อยๆ ของเฮา หรือว่าบะเขือกรอบ
บะเขือทอแล
จ้ะ หรือว่าเป๋นพวกของถั่วฝักยาวเข้าไป คนไปคนไปนะครับผม บีบมะนาวเข้าใส่ ใส่น้ำฮ้า ใส่น้ำมะขามส้มนะครับผม
ปาดโธ่
คน คน คนเข้ากั๋นเสร็จ ย่ามส้น ย่ามส้น <laughs> ย่ามเส้นบักก๋วยเตี๋ยวทกเข้าไป คน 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 แล้วเพียงแค่ใจ๊ตั๋วนี้นะฮะ ใจ๊สากกระเบือเนี่ยนะครับผม หรือว่าใจ๊แก๋นครกเนี่ย แค่ประคองแล้วก็คน คน คนเข้าไปแบบนี้ โอ้โห บอกเลยนะครับ ง่ายมาก เอาใส่ตี้จานนะฮะ ใส่ตี้จานแบบนี้ อันนี้หนีไป อันนี้หนีไปครับผม อ่ะ ถ้ารวยหน้อย ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ นี่บ่รวย
ถ้าบ่รวยใส่เม็ดถั่วดินคั่ว
อ๋อ อันนี้ซะบ่รวยเลย
<laughs> ถ้าบ่รวยเลย ก็บ่ต้องใส่สักอย่างเลย
ตี้ใส่นี่ดู
ตี้ใส่นี่คือรวยแบบมีเหตุผล สวัสดีครับลูกหนอน ASMR ครับผม
เดี๋ยวกดไฮไลท์พี่โจ๊กก่อน
ครับผม ลักหนีลูก